พบกันได้นะครับอีกหนึ่งช่องทางนะครับทาง Facebook กลุ่มปิดนะครับชื่อ เอฟ ซี ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สาระความรู้และความบันเทิงมากมายเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมนะครับ เอฟ ซี ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยทาง Facebook กลุ่มปิดขอให้โชคดีทุกท่านครับ
ลัคนาราศีกันนะครับลัคนาราศีกันมีใครลัคนาราศีกันบ้างทักทายกันหน่อยนะครับ อ่าเดี๋ยวทักทายเอ่อ เอฟ ซี หน่อยนะไม่ทักเลยเดี๋ยวก็จะงอนกันเนี่ยอืม คุณวารีรัตน์เพิ่งทานไลฟ์ครั้งแรกลัคนาพฤษภค่ะ คุณแฮปปี้เพนนี่แฮปปี้เพนนี่ เตี่ยนอนอยู่ในหลุมสะดุ้งเลยค่ะอาจารย์อ๋อ เขาชื่อแฮปปี้เพนนี่ เพนนี่นี่คือถ้าเกิดสะกดเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเพนนี่เนี่ยฟังดูน่ารักมากแต่ถ้าเกิดสะกดเป็นภาษาไทยยังไม่ work หรอกเพนนี่อย่างเงี้ยไม่โอเคนะนะคะ คุณดีใจจังบอกว่าจริงค่ะเพราะทำงานสองแผนกเลยอ้าวเหนื่อยตายหาเลยขอให้โชคดีนะคะ ศิษย์หลวงปู่เข็มพิมพ์อะไรวะเนี่ยแม่งเอ้ยพิมพ์ยาวเกินพิมพ์ขนาดนี้เนี่ย โอ้ยตายแล้วยาวเกินงานผมโคตรยุ่งเหมือนที่อาจารย์ทำนายไว้เลยครับแม่นมากครับวันนี้ช่วยทำนายว่า งานไม่ยุ่งราบรื่นหน่อยครับผมกราบขอร้อง ทีมพิจิกครับอ๋อมันมีแบบนี้ได้ด้วยเหรอเออข้าให้ทำนายว่าไม่ ว่างานราบรื่นแล้วเป็นไปตามปากเลยเหรอโอ้เอางานราบรื่นโอเค พอใจยัง เออคนเนาะทำไมถึงมาให้เราเล่นอะไรบ้องบ้องแบบนี้นะอ้าว คุณกันการมณีนะ คุณรัติตาบอกว่าอันนี้ของผัวปัจจุบันเลยค่ะอาจารย์เอ้าคุณมีโอ้โอ้นี่ฟังทั้งผัวเก่าทั้งผัวปัจจุบันด้วยเหรอ โอ้ตายแล้วผัวอนาคตอย่าไปฟังนะเดี๋ยวผัวปัจจุบันนั่งฟังอยู่แล้ว งามไส้เลยเนี่ยเออฟังแค่ผัวปัจจุบันพอแล้วเข้าใจไหม อ้าวแฮร์รี่ก็บอกว่าแฟนเก่ากันค่ะเอามาทั้งผัวเก่าแฟนเก่าแม่งงงชิบหายตอนนี้มากันมั่วหมดแล้วเนี่ย <laughs> เออนะครับ ชาวลัคนาราศีกัน นะนะครับคุณมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนกันถูกเอาวะเออกันนะครับมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือน และชาวกันนั้นดาวเสาร์ดาวเสาร์กับดาวราหูตีโกนถึงลัคนาเรียกตีโกนร่วมธาตุดิน นะ ตีโกนร่วมธาตุดินนะครับทำให้ชะตาชีวิตของชาวกันนั้น ก็ถือว่าดาวยังอุ้มสมให้คุณมีความสำเร็จอยู่นะ นะครับยังอุ้มสมให้คุณมีความสำเร็จอยู่ โดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะในช่วงเดือนกันยา นะช่วงเดือนกันยาช่วงสิงหากันยา ดาวศุกร์ดาวพุธมันเดินเข้าเรือนตัวเอง นะดาวพุธเป็นเดือนเดินเข้าเรือนตัวเอง นะครับทำให้ชะตาของคุณนั้นมีความเข้มแข็งขึ้น มีความสำเร็จขึ้นมีความโชคดีในเรื่องของการงานแสดงว่าเดือนกันยายนเนี่ยดาวไอ้ดาวพุธทับลักษณ์ดาวศุกร์เป็นเกษตราธิบดีอยู่เรือนการเงินเนี่ย จะมีเงินมีทองใช้นะจะมีโชคดีฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันพลิกคว่ำพลิกหงายไม่ได้อย่างใจพลิกล็อก ถูลู่ถูกังแล้วก็ไม่สำเร็จนะ สิงหากันยาที่จะถึงนี้ ชาวกันนะดวงครึ่งปีหลังน่าจะ happy กว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างแน่นอน นะ happy กว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างแน่นอน อย่างไรก็ดีครับครึ่งปีหลังเป็นครึ่งปีแห่งการทำงานหนักเช่นกันไอ้กันกับพฤษภเนี่ยแม่งทำงานหนักพอๆกันเลยทั้งคู่ โดยเฉพาะช่วงกรกฎาสิงหาเนี่ยภาระเยอะมาก นะคนไอ้ภาระเยอะมาก แล้วก็มีสิ่งที่ต้องแก้ไขปัญหาหลายๆอย่างนะครับนี่คือชาวลัคนาราศีกันบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีกันนั้นปัญหาจุกจิกนะครับที่จะต้องแก้ไขนั้นส่วนใหญ่มันจะมาจากการสื่อสารที่ผิดพลาดหรือใครที่ต้องทำงานที่เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กเวลาสื่อสารกันเวลาคุยอะไรกันที่ใช้โซเชียลพยายามสื่อสารกันให้เข้าใจครับเดี๋ยวมันจะเป็นประเด็นเป็นอะไรที่ทำให้เข้าใจผิดกันได้ผมก็ติงกันไว้ตรงๆอย่างเงี้ยนะ กรกฎาสิงหากันยาตุลาเป็นช่วงทำงานหนักแล้วก็ไปเก็บเกี่ยวความสำเร็จในช่วงพฤศจิกาธันวา พฤศจิกาธันวานะครับนะจะเป็นช่วงที่คุณนั้น อ้าวได้รับความสำเร็จดีนะครับได้รับความสำเร็จดีแล้วก็แล้วก็ คุณนะคุณจะนะครับคุณจะ ได้โชคดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะส่งเสริมให้คุณนั้นได้รับสิ่งที่ดีกลับมานะครับคุณช่วยเหลือผู้ใหญ่ทำไปทำมาเขาได้รับความสำเร็จเขาก็กลับมาหนุนคุณ นะครับโดยเฉพาะในช่วงพฤศจิกาธันวา นะ นะครับนะนางมารร้ายในใจเธอมาแล้วนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นนะชาวกันยังไม่ success นะครับบอกก่อนว่าความรักของชาวลัคนาราศีกันยังไม่ success จำเป็นที่จะต้องนะ เรียกว่าอะไรล่ะให้ความสำคัญกับมันเหมือนกัน นะครับความรักยังไม่ค่อยลงตัวหรอกใครเป็นชาวลัคนาราศีกันไปดูได้เลย นะครับชาวลัคนาราศีกันความรักยังไม่ค่อยลงตัวนักมีคู่มีแฟนก็อาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องหรือบางคนนั้นยังติดอยู่ในสัมพันธภาพที่กลืนไม่เข้าคลายไม่ออกนะไปดูนะครับชาวลัคนาราศีกัน นะครับแต่ชาวกันก็มีโอกาสจะเจอเพศตรงข้ามจากโลกโซเชียลนะ แต่เป็นการเป็นการเจอที่ยังไม่ได้ลงตัวเพียงแต่ว่าได้คุยได้คบกันแต่ก็ยังไม่ได้ไปถึงไหนยังไม่ได้ไปเปิดเผยอะไรมากมาย ฉะนั้นซินแสหมิงก็ย้ำให้ชาวกันฟังไว้ชัดๆแบบนี้นะครับกับดวง ดวงความรักในช่วงครึ่งเอ้ยไม่ใช่ดวงชะตาในช่วงครึ่งปีหลังนะของชาวลัคนาราศีกันนะครับอืม อะไรเนี่ยสหรัฐสวัสดีครับลุงหมิง เพื่อนเล่นมึงเหรอลุงหมิงเออ ฮะ โอเคนะ เรียกลุงอีกไอ้ห่าเอ้ยอารมณ์เสียเลยเนี่ยเออ เรียกลุงได้ไงวะ <laughs> เออผมล้อเล่นนะครับไม่มีอะไรหรอกไม่ได้อารมณ์เสียอะไรหรอก แค่ด่าในใจแค่นั้นเองอะเรียกลุงนะโอเคนะครับ
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล